ภาพล่าสุดเจนี่บอกได้เลยว่านานายังยอมขาเล็กไปไหนเนี่ยสำหรับคุณแม่อย่างเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาจนหลายคนต่างตะลึงและขอเคล็ดลับดูแลหุ่นด่วนๆค่ะแม้กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างนานาไรบีนายังแซวเรื่องขาของเจนี่ที่ล่าสุดได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพนานาคู่กับเจนี่พร้อมระบุว่าน้องข้างๆอายุ 18 ปีบริบูรณ์ค่ะขาจะเล็กไปไหนคะ รักนะในขณะที่สาวเจนนี่โพสต์ภาพเช่นกันโดยระบุแคปชั่นว่ามันยังไงนะท่ามกลางชาวโซเชียลเห็นแล้วต่างตะลึงขาของเจนนี่ทั้งบอกว่าชอบหุ่นแม่เจนนี่มากค่ะไอดอลเลย